พี่เคนได้เป็นเดทยังอ่ะ
เดี๋ยว18ตอนนี้มี18ขาด
เป็นเดทยังไม่
อ้าวหายไปไหน2เรามี18หายไปไหน2
แกผมยังไม่ได้เลยครับ
เราใช้เป็นเดท
ก็หายไปหนึ่งไงแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ปะ
ผมยังไม่ได้เป็นเดทเลย
แล้วแต่วันวันนี้ไม่
อ๋ออีกคนหนึ่งยังไม่ได้เข้าแก๊งใช่ปะ
เข้าแล้วใคร
ครบหมดแล้วโอ้
ครบ20แล้วเหรอแล้วเราหายไปไหน2อ่ะ
นี่ไงพี่ยืน
ฟินไม่มาหนึ่ง
ไอ้แซกอยู่บนรถนะไอ้แซกอยู่บนรถนะ
ฟินไม่มาหนึ่งมันก็ต้องมี19ดิ
ไอ้แซกอยู่บนรถนะไอ้แซกอยู่บนรถ
ก็นับแล้วนับแล้วมึงลองนับดิมันได้18
2 4ไปมัน2 4 6 8 10 12 14 16 17ฮะเอาใหม่ดิ2 4 6 8 10 12 14 16
ไงมันต้องหายไป2คนถูกป่ะไอ้ฟินแล้วหนึ่งหายไอ้คน
ไม่ไอ้ฟุกมันกลับมาแล้วเนี่ยต้องหายไปคนนึงอ่ะ
แล้วใครอ่ะ
ไม่
ไอ้แบงค์อ่ะ
ไอ้นาวอยู่
ไอ้แบงค์อยู่ไหนไอ้แบงค์อยู่ไหน
แบงค์อยู่
อ๋อกูแล้วใครหาย
ใคร
ไอ้แซกไปไหน
ไอ้แซกอยู่บนรถนับแล้วนับแล้ว
อยู่บนรถนับแล้ว
อะไรนาวมีอะไร
พี่โทษ
ใครหายไปคนนึงวะไอ้สัตว์ผีหลอกวะเนี่ย
ไงไอ้จักรอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้จักรไอ้จักร
กินพี่กิน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออมันต้องมีหัวเขียว3หัวดิ
กินอยู่
มันต้องมีหัวเขียว3หัว
กินเหมือวันนึงกินเหมือกินเหมือ
อ๋อลืมไปกินเหมือกินเหมืออยู่แล้ว
คือพี่กูได้ไงวะ
มันเล่นจำหัวเขียวแล้วเว้ยเราต้องไปย้อมสีแล้ว
มันมีหัวเขียวอยู่3หัวมันหายไปไหนหัวเขียว
ไม่เหมืออยู่อ่ะไปปิดประตูอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่าง
เรียนทุกคนดิเฮ้ยไปใส่หมวกมาไป
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรกูถามมึงเป็น
ไอ้นาวตบไอ้นาวตบหมวกสามดินาวตบหมวกสามดิ
ขอตบหมวกสามทีนึงวะ
ดังปิ๊งเลยบอกเลยว่าดังปิ๊งอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เจ็บเลย
ตบไม่เข้า
พี่แบงค์พี่จ่าถอดรองเท้าหน่อยพี่
ครบเราก็ไปดิครบเราก็ไปดิ
18คนแล้วเนี่ย
ครบเราก็ไปโรงพยาบาล
ไม่เราต้องมี19เราต้องมี19ไม่ใช่หรอ
ไม่กินไงพี่กินอ่ะ
ไอ้หัวเขียวไงหัวเขียวคนที่3มาใครไม่รู้
ไอ้หงไอ้หงไอ้หงหงขับรถให้หน่อยดิ
คุณข้าวนี่หน่อยนาวมานี่หน่อยนาวมานี่หน่อย
อะไรอ่ะ
All right, you're ready to go.
มันเก็บรถอ่ะมันเก็บรถเล่นไม่หนุกเลย
ไม่บอกกินเผารถฟูเรียมาเลยนะเพราะว่ามันโดนเผาไปแล้วเราอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอกินมารอ
ขึ้นรถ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 
ขึ้นไม่ได้
พี่โทนี่
ทำไมรอบนี้มันเยอะจังอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
กี่คนวะนับหัวดิ
ไม่เจต้องลงก่อนเจต้องลงก่อนเจต้องลง
นะเดี๋ยวนี่คือจะนับหัว
เจต้องลงนะครับพี่หนึ่งขึ้น
3 6 7 8 9 10ประมาณเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอ่ะ มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไอ้เหี้ย
ขับไปแซมแลมป่ะล่ะพี่
แซมแหลมเฉย
คนมันเพิ่มขึ้นนะเนี่ยระวังด้วย
ไหนเขาตีแลนด์ไม่ใช่หรอ
ก็ว่าอยู่อ่ะกูกำลังคิดอยู่
ว่า
มันไม่ได้ต่อเนื่องด้วยนะ
เออมันไม่ได้ต่อเนื่องจากอะไรเลยนะ
เออ
โอ้ยเหี้ยหงไอสัตว์
มียาใช้ยา
มึงมีขวดไหม ไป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 มึงรีบไปมึงรีบไปจะไฟละ
ลงรถเลยลงรถ
คิม
ใครแหลมอ่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอเดนเปิดแล้วเอเดนเปิดแล้ว
อีเพื่อนกันเองควาย ควายจัดอีเพื่อนกันเอง
แล้วกูหมัดดูดกูหมัดดูด
โง่มากนะครับกระจอกสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
กระจอกจัดว่ะ อีแก่แคลเซียมไหมอีแก่แคลเซียมอ่ะ
สวยสวย
อีแก่แคลเซียม
มาอย่างนี้ดิมาอย่างนี้ดิ
บอเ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 อ
เฮ้ยไหวชิวอ่ะ
เพื่อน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 
ขี้เลือนแต่
อุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนด้วย
เอาหมด
หมาตายเหรอ
ไอ้คิมตายไหนวะไอ้สัตว์น้อง
กูเองกูเองกูเล่น
ตายแล้วว่า
ควายกระจอก
ควายจอก อุ้ย เฮ้ยอี แก้ม
ครับ วายเอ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 นี่แล้วโดนกูถีบ นี่แล้วโดนกูต่อย นี่แล้วโดนกูอีกหมัดหนึ่ง
ใจเย็นดิ
อย่านัวอย่านัว
โง่
โอ้ยควายเหี้ยโง่ชิบหายหน้าโง่ว่ะ
อย่าเสวนากับหมาขี้แพ้เลยเฮีย
ไปซื้อแคลเซียมให้คนแก่แถวนี้ด้วยนะ
ไอ้แบงค์เร็ว
รถว่างหนึ่งรถว่างหนึ่งรถว่างหนึ่งอุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมา
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
มา
ไอ้คิมเมื่อกี้มีตัวหลุดสองเมื่อกี้มีตัวหลุดสองตัวมึงไม่จอดให้กูลงไปต่อยวะ
Wear seat belt. Safety.
เนี่ยตัวหลุดเต็มเลย
Hey, wear seat belt.
ถ้าเราลงไปเราจะกลายเป็นตัวหลุดปะ
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะ และอ่อนมันก็คืออ่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดไล่กันเด็กไม่เก็ตไล่ด่าว่าอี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 
ใครพูดวะ
คืออะไรคือมึงแพ้ไฟแล้วมึงแค้นเหรอ
ก็คือพูดไม่ออกอะแค่นั้น
แพ้ไฟแล้วมึงแค้นเหรอแพ้กูกี่ไฟแล้วเนี่ย
วเอเอวเอเอ
แกงโคตรจนไอ้เหี้ยโคตรปลายแถวอ่ะไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
ปลายแถวจังวะน้อง
แล้วผมไม่ได้ขอหมาใครนะพี่
ไม่ทราบแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขอหมาใคร
เข้ามามาเอ๊ะ
สวัสดีครับผมแก๊ง Vadim นะครับไม่มีตังค์เลยอ่ะ
ไม่มีตังค์เลยครับ
ไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว
สู้ไฟก็เขาไม่ได้สักไฟเลยครับ
คิม
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
จัดน้องจัด จัดเอ้ยเฮีย
All right, you're ready to go.
ครับมึงมีแอคที่อะไรครับได้แค่แอคไปวันๆเหรอครับ
ตัวหลุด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 
พี่ลงไปพี่กลายเป็นตัวหลุดมันจะตีข้างบนแบบหงอคงเหรอ
เพื่อนห้ามเพื่อนบ้างไหมครับน่าจะตายห่าแล้วนะครับคนบนนะ
ไม่ต้องพูดครับไฟตรงนี้ก็ล่วงครับอ้าววิ่งหนี
เนินเขาเนินเขาเนินเขา
ระวังชนเพื่อนคิมชนเพื่อน ระวังเนินด้วยเนิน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 
อย่าไปนะเนินเนินกลับมากลับมากลับมา
กลับมากลับมาเนิน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ขึ้นมาปิดเลยขึ้นมาปิดเลย
เจ๊เรารถหน่อยเจ๊
จนอ่ะแก๊งปลายแถวไอ้เหี้ย
มึงหรือเปล่าเลี้ยน
ลงเลยพี่ลงเลย
แก๊งปลายแถวแก๊งจนอ่ะ
คือแบบจบปูนแล้วก็โดนตำรวจจับแบบฟรีๆแล้วก็โดนค่าปรับอีกอ่ะ
แก๊งโคตรจนสวะชิบหายไอ้เหี้ย
ชั้นต่ำไอ้เหี้ย
บอกมึงเองบอก
มึงเองบอกเองด้วยเวอร์เกินไปหรือเปล่า
ชั้นต่ำ
แล้วมึงเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงเหี้ยอะไร
รีบมาดิเฮ้ยหมาทั้งหลายรีบมาดิ
มึงหายไปไหนหมด
อุ้ย
อ่ะ
ไอตัว
ใครล่วงวะ
มึงลนเหี้ยอะไรคือมึงลนเหรอคือมึงเหี้ยอะไรอ่ะ
ลนไงก็ลนอ่ะก็แบบ
ไปก็โง่โง่
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเอาดิไม้สวนหมัดหน่อยดิไม้สวนหมัดหน่อยดิ เอาดิเอาดิคิม เอากูเอานะกูเอาแล้วนะกูเอาแล้วนะกูเอาแล้ว
พูดไปเลยโชว์เลย
เชี่ยอะไรอ่ะเชี่ยอะไร
อ้าวเหี้ยนี่แล้ว
ว้าวนี่ไง
หายแล้วมีคนตก
ว้าว ว้าว วิโทษน้อง ส่วนกูหน่อยน้อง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 
อย่าทำเจ๊กูสาม
โง่มากครับเด็กเชี่ย
ส่วนกูหน่อยดิส่วนกูหน่อยดิ
เอาดิพี่ฟิวเอาดิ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 
ไอ้ไม้ปล่อยหมัดดิปล่อยหมัดดิปล่อยหมัด
ไปเลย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 ไปพวกเลย
วงนอมัดออกวงนอมัด
เอาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยปล่อยน้องปล่อยน้องกูเชิดปล่อยหัวฟ้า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 เชิด
ทีละคนสองคน
พวกเอา
แล้วมัดกูไหลแล้วมัดกูไหลแล้วมัดกูไหล
สวนสวนดิสวน
ปล่อยหัวฟ้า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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยหัวฟ้าปล่อยหัวฟ้าปล่อยหัวน้องกูเชิดหน่อย
หมัดออกร้อยแค่แหละ
เชิญหน่อยดิ
เอ้ยน้องกูปล่อยน้องกูเชิดหน่อย
อะไรอะไร
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถตำรวจมาไปขึ้นรถเร็ว
อุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อุ้มเพื่อน
คนนึงข้างล่างคนนึง
เดี๋ยวไปรับเองพี่
เดี๋ยวไปเอาศพมันเองเดี๋ยวไปศพมันเอง
เดี๋ยว
เปิดรถน้องเปิดรถน้อง
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องเลือกรถแล้วขึ้นมา ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
You're ready to go.
ไอ้คีฟุกวิ่งดิควายไอ้ฟุกวิ่งวิ่งอย่ายืน
พี่เดนพี่เดน
หมอหมอหมอ
โอ้ยเราติด
แล้วใครตายในซอกเอ้ยแล้วใครในซอกเมื่อกี้ไอ้คิมส่งเพื่อนรีบๆกลับไป
ไม่มันเอาไปแล้วมันเอาแล้ว
เห็นครับ ไม่ตายแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
เอามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถทุกคน
ขึ้นรถขึ้นรถเว้ยเอ้ย
อันนี้ใช่ว่าอันนี้ใช่ว่าเอหรือเปล่าอ่ะ
โลโลโลดำดำดำ
โทษครับ
หมอไม่เห็นหรอควักอาวุธอ่ะหมอไม่เห็นหรอเขาควัก
หมอควักอาวุธอ่ะหมอดูดิ
แบ็คลิดดี้ควักอาวุธอ่ะไม่เห็นหรอ
เฮ้ยเราออกจากบ้านครับออกมาจากฟุตบาทออกมาจากฟุตบาทเราออกมาจากฟุตบาทรถอ่ะ
ออกจากฟุตบาทครับ
เฮียแก๊ง
จอดี้
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอ้า
สอรี่ครับ
อันนี้ไม่ได้ชนนะแม่งมาเฉียดเองเฮีย
อาจจะไปได้ก่อนไหม
หมอมาข้างหลังเพียบเลย
ว่าเอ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 
หมอเขาไม่ออกหมอดูดิ
หมอเขาไม่ออกหมออะไรใครเรียกกูใครเรียก
จังหวะนี้แหละคิม
น่ะไอเรียวเรียกเรียวเรียก
อะไร
จังหวะนี้แหละน้อง
เหม็นมากขยะ
อย่า
ไอ้เหี้ยตัว
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวมันกูจะกอดมาแอนเอามาเดินเทมาในก้อนใหญ่แง อะไรชนะดูกูไม่ได้
อุ้ย
ไม่มีหมัดเหรอ
ส่วนกูดิสัตว์ส่วนกูดิ
ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้
ส่วนกูหน่อยน้อง
ทำอะไรได้เฮียโง่
เฮียต่อยยังหลุดเลย
โอ้โหปั๊มยาสภาพ
ออกเลย
เอาเลยเลยตัดเลย เฮ้ยลวดมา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  โอ้โหคุณตำรวจหิวเกินวิ่งออกแล้ว หิวเกิน
โอ้ตะล้อจากพื้นที่ตะล้อปล่อยป่ะตะล้อโอ้ยโทษโทษโทษตะล้อออกจากพื้นที่แล้ว
ต้องขอโทษหรอกหิวเกิน
ฮะ
เดี๋ยวมันยิงให้ออกมาเลย
หิวเอาตำรวจหิวมากไหมอ่ะกินข้าวได้นะ